งานก็ เรียบร้อยเป็นบางส่วนนะครับ พวกที่มี พวกที่มีกันลื่นนี่ก็อาจสิ ได้เทสเป็นมือหลัง หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหกกระบอกครับ อาจสิได้แบ่งส่ง ชุดที่บ่ได้มีกันลื่นนี่น่าจะได้ส่งวันที่ยี่สิบเจ็ด แปดเก้ากระบอกครับ ที่เหลือน่าสิเป็นวันที่ยี่สิบเก้าครับเพราะว่า ว่าสั้นก็สิยี่สิบแปด ส่งมาแล้วก็สิมาเทส พวกที่เหลือ ยี่สิบแปดก็แพ็คส่ง ถ้าบ่ผิดพลาดครับ แต่ว่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า ประมาณเก้ากระบอกครับ ของไผแน่เดี๋ยวมื้ออื่นผมสิรีวิวให้เบิ่งนะ ประกอบเทสรีวิวให้เบิ่ง ว่าของไผสิได้ส่งวันใด มันสิได้แบ่งเป็นสองชุดครับ เพราะว่าสีมันแล้วบ่ทันกันครับ ตัวที่มีกันลื่นนี่คือมันจะแล้วช้าเพราะว่ามัน การเฮ็ดสีมันหลายขั้นตอนครับผม
ก็ ออกมาฮอดไม้แล้วครับ จะกลับไปเปลี่ยนเอาร่างทองเหลืองออกมาด้วยกันครับ แน่นอน on ยโสบอกมันแล้วครับมา จับได้อย่างก็จักมัน อย่างเส้นมันดีหรือว่าดีครับ จับได้ก็เอามาลดบ่ได้เทสเลยปืนก็ได้ ปืนศูนย์น่ะ มันบ่ทันใจผมครับ ปกติผมเล็ง ปืนนี่บ่เกินสองวิผมก็ยิงแล้วนะ ปืนศูนย์นี่มันเล็งสองสามวิอยู่หันมันบ่ทันใจผม ผมย่านป่าไว้ก่อน สุดท้ายก็ล้น ยิงบ่ถนัด ก็เลยเอาไปไว้ครับ ก็เลยเอาบอกมันออกมาซะ เดี๋ยวมันสิบ่ได้แนวกินแรง <laughs> ก็บอกปืนศูนย์นั่น ต้องเอาไว้ยิงปลานิ่นร้อยครับ ปลาพวกไว้ไว้คือสิบ่ทันหรอกผมว่า โอ้ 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 มาถึงเสียกสุด เสียกสุดสามสิบเมตร ถึกเสยโอ้ นี่ขาดมันสิตาย ยิ่งมั่วไปกระทึก มันบอกคอมันชื่อว่าประโดเลย ยิงปลา ถืออยู่ มันติด บัว
โอ้ยนายหน้าไรนายน้ำมันแล้วนี่หน้าหน้าไร ตัวไป จะบรอด
เดี๋ยวมันบอกออกมาลอย
เออหลานนี้ออกไปบด นี่มาเลยเนี่ยนี่ป่า
แล้วมันเห็นตัวมัน <laughs> ยิงลงไปมันก็คลอง
ไปเนี่ยนี่เอาไปตัวเนี่ยตัว
ขึ้นลอยงามแท้ แก้มที่สองครับ สวยงามของเขาครับ แก้มครับเข้าแก้ม ถึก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  พันแล้วพันแล้ว เห็นอยู่ป่ะ
<laughs> เบิ่งแนวดิ
โอ้ยเบิ่งเบิ่งยิงปลากันถือหินแล้วสิถือปลาเลย ว้ายถือหินนี่เลยโอ้เพื่อหลายคน <laughs> ทิ่มแล้วก็แม่มันหลุด โอ้โหจนว่า <laughs> เต็มเต็มเนาะ
อ่าตัวแหงส่งนะ พี่เอาอยู่บ่
บ่ไปรถ
บ่เดี๋ยวไม่ไปตีตีขึ้นพวกอะไรยิงหนู
นี่ครับผลงานมือนี่ บ่ค่อยหมานครับเกือบบ่ได้ปน ได้สามตัวครับ <laughs>
โอ้ขึ้นไงจริง
นี่ครับของพันใหม่เต็มลังแล้ว
หน่อย เดี๋ยวหน่อย
ผมได้สามตัวน้อยๆครับ เกือบบ่ได้ปนครับ มื่อนี้มีปัญหาหลายครับ ยางสีเหลืองออกข้าง ยางดำอ่อนครับตัดเงาโหด
ได้อยู่
ยิ่งมาหอดป่าครับ
นี่ละนี่ละ
ผลงานของพันใหม่โอ้ รักโลครับ ไปกันสองคน เกือบบ่แล้วแรง พลาดหลายครับมือนี้ ยางผสมประกอบ
มาขึ้นมาลง
คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับผม คลิปหน้าพ้อกันไหมครับ ขอบคุณครับผม